นี่หอยเคี้ยวมันเนี่ยเนี่ยหอยเคี้ยวมันเนี่ย เนี่ยหอยเคี้ยวเนี่ย
ที่มันเข้าสายไฟเนี่ย
เออเนี่ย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 พอเรา
โอ้ปุ๊บเลยเนาะ
เนี่ยมันออกมานี่นี่มานี่ เนี่ย นี่นี่หอยเคี้ยวนี่ ครับจุดนี้นะครับเมื่อเช้าได้รับแจ้งจากนายสิงห์คำพยาราช ซึ่ง มีบ้านสวนนะครับตรงนี้เป็นบ้านสวนบอกว่า มี สัตว์มาทำร้าย ต้นกล้วยแล้วก็รั้วนะครับ รั้วด้านนี้ก็จะพังนะครับแล้วก็สายไฟนะครับสายไฟเส้นนี้ก็จะ โดนแทะนะครับโดนแทะโดนลักษณะของสัตว์แทะนะครับแล้วก็ต้นกล้วยสองกอนะครับที่ สัตว์ได้ไป ทำลายนะครับแล้วก็ไปแทะกินนะครับซึ่งวันนี้นะครับทาง ปศุสัตว์อำเภอป่าแดดนะครับได้มาดูร่องรอย ร่องรอยของสัตว์นะครับว่าเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับซึ่งท่านก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหมีขอนะครับ น่าจะเป็นหมีขอ ซึ่งคืนนี้นะครับทางฝ่ายปกครองตำบลลงช้าง ชมรมการที่บ้านตำบลลงช้างชลบนะครับก็จะได้ออกตรวจตรานะครับ พื้นที่ในในตำบลลงช้างเพราะเขตตรงนี้นะครับเป็นอยู่ ตรงกลางรอยต่อระหว่างดอยดอยหัวงมหรือดอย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 งามนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอยป่าไม้พุงนะครับตรงนี้จะเป็นจุดกลางก็ สองข้างก็จะจากจากจุดนี้ไปก็ประมาณสองกิโลนะครับก็อาจจะมีสัตว์ป่าซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับหรือว่าหนีภัยป่าลงมาหากินข้างล่างนะครับคืนนี้เราก็จะได้ออกตรวจตรากันนะครับก็จะได้เฝ้าระวังให้กับพี่น้อง เพื่อความอุ่นใจของพี่น้องชาวตำบลลงช้างนะครับทางฝ่ายปกครองจะออกลาดตระเวนในคืนนี้ครับ